ไฟฉาย ACEBEAM E70-AL Super Bright EDC Flashlight ขนาด Compact ออกแบบมาให้สามารถตั้งได้ทั้ง Head Stand และ Tail Stand ใช้หลอด LED Cree 4,600 ลูเมนส์ ให้แสงเข้มพุ่งกว้าง ครอบคลุมพื้นที่ 240 เมตร ภายในกล่องบรรจุอุปกรณ์ครบครัน ตัวไฟฉายผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย เกรดอากาศยาน ลำตัว 2 ชั้น เซาะเกลียวร่องที่ผิวนอกโชว์ลายสีน้ำเงิน ลำตัวจับกระชับมือ ให้ความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในและนอกสถานที่ ไฟฉายรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ ACEBEAM 21700 5,100 มิลลิแอมป์ ส่วนหัวไฟฉายติดตั้ง Crenulated Stainless Steel Bezel เคลือบผิวแบบ PVD Coating ปกป้องเลนส์มีความสวยงาม แข็งแรงมาก สามารถใช้แทนอาวุธยามฉุกเฉินได้อีกด้วย ตัวโคมสะท้อนแสงอลูมิเนียมผิวส้ม พร้อมเลนส์กระจกนิรภัย เคลือบโค้ทสองด้านป้องกันรอย ไฟฉายสามารถปรับระดับแสงได้ตั้งแต่ Moonlight Low Medium High Turbo และโหมด Strobe ควบคุมด้วยสวิตช์ท้ายอิเล็กทรอนิกส์ สวิตช์ท้ายออกแบบ ป้องกันไฟฉายเปิดโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยใช้การกดดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟฉาย ระบบสวิตช์ตอบสนองการใช้งานได้ดี สะดวกในการเรียกใช้งานโหมดต่างๆ เพียงปลายนิ้วกด ไฟฉายออกแบบให้สามารถ ใช้งานได้โดยคล่อง แม้มือเดียวก็สามารถควบคุมสวิตช์ท้ายได้อย่างสะดวกรวดเร็วทันใจ สนใจสามารถชมสินค้าได้ที่ Facebook @FlashlightDoctor หรือที่โชว์รูมที่ห้างอมรินีได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 11 น.ถึง 19 น.ขอบคุณค่ะ